สาวแอฟโพสต์ภาพล่าสุดพร้อมแคปชั่นเด็ดค่ะ นับวันก็ยิ่งเฟี้ยวค่ะทำไอจีแทบแตกเลย ต้องบอกว่าเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวสุด strong อีกคนค่ะสำหรับนางเอกสาวมากความสามารถอย่างแอฟทักษอร ถึงแม้ว่าตอนนี้เจ้าตัวกลายเป็นคุณแม่ลูกหนึ่งแล้วนะคะ แต่ความสวยความเป๊ะปังเนี่ยต้องยกให้กับคุณแม่เลย กับล่าสุดทำเอาไอจีแทบแตกค่ะ เป็นภาพที่เจ้าตัวสวยเกินคำบรรยาย แต่ที่สะกดทุกสายตาก็คงจะเป็นแคปชั่นของแม่ที่บอกว่า อยู่กับพี่ลำบากนะ หรือว่าน้องจะทน งานนี้ทำเอาบรรดาแฟนคลับในแห่กดไลค์กันเพียบเลยละค่ะ